โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน Hellgate สองสอง คือมันเคยมีคนขอมานานแล้วแต่ว่าตอนนั้นนะผมไม่มีคนเล่นด้วยนะครับ ก็อ่าตอนนี้มีละก็เลยจะมาสอนนะครับ ซึ่งผมจะสอนแบบไม่ลงรายละเอียดลึกนะ ผมจะสอนแค่ basic วิธีการแบบเล่นเบื้องต้น เอาให้รู้ก่อนว่าเวลาแพ้ชนะเนี่ยมันแพ้ชนะกันที่อะไรนะครับ โอเค เอาตั้งแต่เริ่มเลยนะครับ ก็ในตอนเริ่มเนี่ย เวลาที่เข้าดันมาแล้วเวลาเจอคนเนี่ย ก็จะกินอาหารกันนะครับ ซึ่งจริงๆจะกินตอนไหนก็ได้แล้วแต่ขอแค่ตอนสู้เรามี buff อาหารอยู่ก็พอละ ทีนี้เนี่ยเราจะให้แบบพระเดินไปเช็คก่อนนะครับ ว่าเราเจออะไร ถ้าเจอ one shot หรือว่าเจอ damage เนี่ยพระก็จะบอกเรา ถามว่าทำไมพระต้องเดินไปเช็ค เพราะว่าพระมีโอกาสรอดมากกว่าเรา ส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือตัว damage เนี่ยจะได้เปลี่ยน skill มารอแก้ทางนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยา ซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเจอ damage ด้วยกันเองเนี่ยจะใช้ยาพิษนะ แต่ถ้าเจอ one shot จะใช้ยาเกราะนะครับ อ่ะ อันนี้เจอพระนะครับผมก็ใช้เป็นยาพิษเมื่อกี้ผมก็ไปสลับ skill มาเนาะ แต่ว่า curse เนี่ยมันไม่ต้องเปลี่ยน skill เยอะนะ มัน basic อยู่แล้ว ทีนี้เนี่ยพอเจอเป็นไฟเนี่ยแล้วเราเห็นว่าเขาใช้กำแพงอยู่ ผมเห็นเขาใช้กำแพงอยู่ ผมก็เลยกดรองเท้าวิ่งไล่เลยนะ เพื่อไม่ให้เขาเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเหมือนเขา default มาแบบเจอ one shot อะไรเงี้ย แล้วถ้าเขาเปลี่ยนไม่ได้เขาเจอเป็น damage เนี่ยกำแพงเนี่ยเขาไม่มีประโยชน์นะครับ เราก็จะชนะเขาง่ายขึ้น อันนี้ผมก็เลยวิ่งใส่เลยนะ จริงๆแล้วถ้าถ้าเช็คแล้วรอรอเปลี่ยนกันดีๆก่อนก็ได้ไม่ต้องวิ่งใส่นะครับ ส่วนวิธีการแพ้ชนะเนี่ยมันง่ายมากเลยคือ พระนะครับมีหน้าที่ผลักพระฝ่ายตรงข้ามเนี่ยไม่ให้ heal ตัว damage นะครับ ก็จะชนะนะครับ แบบนี้ประมาณนี้เลยง่ายๆนะครับอ่ะเดี๋ยวดูอีกรอบนะ นี่ครับสังเกตนะครับว่าพอถึงจังหวะที่แบบว่าพระกับตัว damage เขายืนแยกกันเนี่ยก็หาช่องที่พยายามผลักให้ได้แล้วก็บอกตัว damage เราให้ combo damage ไปเอาให้แรงที่สุดครับเนี่ยตอนนี้พระเขากดผลักไปแล้วแล้วเขาก็เห็นไหมมันยืนแยกกันมันมีช่องตรงข้างอยู่ผมก็ผลัก damage ออกแล้วพระผมก็คือเนี่ยครับเอาตัวเองเข้ามาแทรกตรงกลางจะกดเสื้อฟีนจะทำยังไงก็ได้หรือจะใช้หัวผลักก็ได้แล้วแต่นะครับมันก็จะสามารถอ่าผลักพระออกไปได้แบบนี้ ซึ่งพอเวลาผลักพระออกไปเนี่ยตัว damage เราเนี่ยมันก็เป็นตัว damage ปกติทั่วไปที่เขาเล่นกันใน meta แหละซึ่ง damage มันก็ประมาณนึงแค่พระกระเด็นออกไปได้ประมาณสามวิตัว damage ก็ปิดได้แล้ว อันนี้คือส่วนใหญ่นะถ้าเป็นอาวุธที่แบบไม่ได้แปลกเกินไปนะครับ โอเค คราวนี้เมื่อรู้วิธีชนะแล้วเนี่ยก็ผมก็จะให้ดูตัวอย่างอีกสักสองสามตัวอย่างแล้วกันแบบอ่าจะได้รู้นะครับ ซึ่งโดยตามปกติ basic พระเนี่ยเขาก็ใส่หัวเป็นหัวผ้านะหัวอะไรก็ได้แต่ว่าเป็นหัวผ้า แต่ว่าถ้าจะไม่ใส่หัวผ้าคือก็ต้องคุยกับเพื่อนนะว่าเออจะใส่หัวอะไร อันนี้มันก็คุยกันได้ มันไม่จำเป็นต้องใส่แบบหัวผ้าตลอดไปก็ได้ แต่ว่าถ้าเป็นพระสายแบบ basic แบบถูกๆเนี่ยจะเป็นเสื้อฟีนครับถึงจะไม่ใช่หัวผ้าแต่เป็นเสื้อฟีนแน่ๆนะถามว่าทำไมไม่ตีพระก่อนก็คือถ้าสมมุติว่าเราตีพระเนี่ยพระมัน heal ตัวเองได้ครับกว่าจะตี heal sickness มันก็นานประมาณนึงเนาะแต่ว่าถ้าเราตีตัว damage เนี่ยแล้วเราทำให้พระเขาออกไปได้เนี่ยคือตัว damage มัน heal ตัวเองไม่ได้ไงมันมันตายง่ายกว่า เอาง่ายๆคือตีตัว damage อะตายง่ายกว่าตีพระพระไม่ว่าจะโดนผลักไงมันก็ heal ตัวเองได้ตลอด เว้นแต่กรณีเดียวที่ผลักและ heal ตัวเองไม่ได้คือคุณผลักจังหวะที่เขากำลังจะ heal พอดีแล้วเขา cancel heal อะเออถ้าถ้าทำงานได้ก็ตีพระได้ แต่ว่ามันค่อนข้างยากถ้าเราไม่ได้เล่นสายแบบหยุดหรือ stun เยอะจริงๆนะครับโอเคเดี๋ยวผมให้ดูอันนี้อีกรอบเมื่อกี้ผมอธิบาย ปกติไปแล้วแต่พออธิบาย fight ให้ฟังนะครับ เห็นไหมว่าช็อตเนี้ยเขายืนแยกกันคือพระเขายืนห่าง damage ไปอะพระเขาก็เลยโดนผลักนะครับ แล้วก็โดนเสื้อฟีนเนี่ยกันไว้ไม่ให้มา heal อีกรอบหนึ่งก็คือเนี่ยตัว damage เขาก็ตาย ก็อารมณ์เหมือนแบบไม่มี heal ก็ตายครับมันมันแค่นี้เองคือคือหลักหลักการอะมันง่ายมากแต่ตอนทำจริงๆอะถ้าเจอคนเล่นเก่งหรือว่าอะไรพวกนู่นนั่นเนี่ยมันก็จะยากขึ้นตามระดับนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างอันสุดท้ายแล้ว รอบนี้ก็จะตึงหน่อยนะครับ เดี๋ยวก็ดูนะ คือแล้วถามว่าอ่ะแล้วถ้าในมุมเราเป็นฝ่ายโดนเนี่ย เราทำยังไงไม่ให้โดนผลัก ก็คือพระเนี่ยจะมี skill หนึ่งที่ชื่อว่า Blessing นะครับ เมื่อใส่ไปแล้วเนี่ย จะไม่สามารถถูกผลักได้ เอาจริง ๆ ก็คือต้องรู้ว่าเขาจะฆ่าเราตอนไหน แล้วเราก็ใส่ให้ถูกจังหวะในจังหวะที่เขาจะฆ่าเรานะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้คือในในฝ่ายเราเป็นฝ่ายโดนนะ ส่วนที่เจออยู่เนี่ยเมื่อกี้คือพระเซตที่แบบดีที่สุดนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างจะเจอได้หลายสายเลย เนื่องจากว่ามันใส่หัว mana เนาะ mana ไม่หมดก็แปลว่าถ้าใส่หัว mana เนี่ยไม่ต้องใช้ยา mana นะครับเหมือนพระผมพระผมไม่ได้ใส่หัว mana คือต้องใช้ยา mana นะแต่เขาคือจะมียาเกาะแล้วก็มี mana ไม่จำกัดนะครับ แต่ข้อเสียคือมันค่อนข้างแพงนะครับเซตแบบนี้ อ่ะก็เซตที่ผมเล่นมันจะ basic กว่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูนะว่าเนี่ยเราเราจะหาช่องผลักกันยังไงนะครับ แล้วก็ดูฝ่ายตรงข้ามด้วย อันนี้ไม่ต้องดูแต่ผมนะดูฝ่ายตรงข้ามก็ได้ ถ้าฝ่ายตรงข้ามเล่นเก่งก็ดูฝ่ายตรงข้ามด้วยกัน เพราะก็ ถ้าเขาเล่นเก่งอะก็เหมาะที่จะเอามาใช้เรียนรู้นะครับ fight มันก็จะแบบน่าเบื่อหน่อยๆนะ เพราะว่าถ้าไม่มีช่องผลักกันอะมันก็จะตีกันไปตีกันมา มันก็ตาม damage เนี่ย อันนี้เขาเริ่มผลักแล้ว แต่ว่าเนี่ยเห็นไหมพระผมอะใส่ Blessing ทันก็เลยไม่โดนผลัก พอไม่โดนผลักเนี่ยมันทำให้พระผมไม่ปลิวหรือว่าผมไม่ปลิวออกจากพระเนี่ยเขาก็จะมาฮิวผมได้เราก็จะรอดตาย ประมาณเนี้ยก็สรุปก็คือหลักๆ คือมันมันอยู่ที่พระด้วย ถ้าถ้าใครผลักได้ดีกว่ากันก็ชนะ อ่ะช็อตเนี้ยเขาเกือบตายแล้ว ถ้าสมมุติว่าพระผมมี skill ผลักอยู่อะแล้วผลักพระเขาได้ไม่ให้ฮิวอะผมก็ชนะเลย เนี่ยมันมันถ้าสมมติไม่ไม่ชนะมันก็รีแล้วก็ต้องตีกันไปตีกันมาแบบเนี้ยครับอ่ะอันนี้คือมันมันมันชนะกันแค่การผลักจริงๆนะ ถ้าเป็นแบบ basic แต่ว่ามันจะมีอีกแบบหนึ่งคือพระเล่นแบบไม่ต้องผลักก็ได้ damage ก็สามารถฆ่าได้ ซึ่งตัว damage มันจะต้องเป็น build แบบที่ damage ค่อนข้างสูงหน่อยอาจจะเป็น claymore หัวพิษแล้วก็รองเท้าเคอร์ติสแล้วก็ interrupt พระเองอะไปไล่ตีพระแล้วก็ใช้ skill เป็น interrupt พระอ่าแล้วก็รอ ulti เสียบ stun ตอนพระ heal เงี้ยอันนั้นคือพระไม่ต้องผลักอ่ะมันก็มีโอกาสฆ่าได้ แต่ว่า basic ส่วนใหญ่อ่ะเขาจะเล่นกันแบบนี้ก็คือผลักพระออกเพราะว่ามันง่ายกว่า ถ้าตัวพระเราเนี่ยสามารถผลักพระเขาได้นะ ถามว่ามันง่ายไหมจริงๆ ผมมองว่ามันก็ไม่ง่ายหรอกอ่ะตรงเนี้ยแยกละ แล้วเนี่ยตรงเนี้ยมันสวยแล้วนะ แต่ว่าเขาไม่ตายเนี่ยรอบเนี้ยผมไม่รู้ว่าผมช้าไปหรือเปล่า แล้วก็เดดกิเวอร์เขามีสติด้วยก็คือเขา E ใส่ผมนะพอ E ใส่ผมเนี่ยมันผ่านตัวผมมามันก็ไปหาพระเขาได้ เมื่อกี้ก็คือเกือบชนะแล้วแต่ว่าเออนั่นแหละผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมพลาดหรือเปล่าย้อนย้อนกลับมาดูคลิปผมก็ยังนึกไม่ออกว่าตัวเองพลาดเปล่าเมื่อกี้ว่าแบบ combo ช้าไปหรือเปล่า อ่ะ fight นี้มันจะเป็น fight ตัดสินแล้วนะครับ ดูดีๆนะเดี๋ยวผมจะอธิบาย fight ด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมครับมันไม่มีอะไรนอกนอกจากนี้มันคือมันก็ตีกันมันแค่รอจังหวะผลักกันเท่านั้นแหละเพราะว่ามันตีกันไปตีกันมายังไงพระมันก็ฮิวอยู่ดีอย่าไปสนเรื่องแบบผมตีตีเล่นๆเงี้ยแต่ด้วยความเป็น curse อะแปะ stack ถึงตัวไหนก็แปะนะครับเนี่ยก็ผมก็แปะทั้งพระทั้ง damage อะ damage ถอยมันก็แปะพระอะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะมาดูจังหวะตัดสินนะครับผมนี่ก็คือ อ่ะอันนี้พระผมผลักออกแล้วนะแต่มันอยู่ในมุมที่ผมไม่สามารถฆ่า damage ได้เพราะว่าถ้าผมฆ่า damage อ่ะผมก็ดันมันไปหาพระฝ่ายตรงข้ามอยู่ดีก็เลยฆ่าไม่ได้นะครับส่วนอันเนี้ยพระผมโดนผลักแล้วก็ตายเลยอ่ะอันนี้คือคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าอ้าวทำไมพระโดนผลักแล้วตายล่ะเพราะว่าพระโดนผลักก็จริงแต่ว่าพระมันฮิวตัวเองได้คือเขาเขาผลักพระแล้วเขาไปเอาพระก็จำตอนแรกที่ผมบอกได้ไหมว่ากรณีที่ผลักพระแล้วฆ่าได้คือผลักแล้วมันอินอิน interrupt heal พอดีครับถ้านั่นน่ะถ้าจังหวะที่ผลักอ่ะ interrupt heal พอดีอ่ะเออก็คือพระก็ตายเหมือนกันเพราะว่าโดน interrupt heal มันก็ heal ไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็เนี่ยจบแล้วครับมันก็มีแค่นี้แหละวิธีการเล่น Hellgate นะครับอันนี้คือพื้นฐานแต่มันจะมีอีกสายหนึ่งคือสาย one shot มันจะเล่นอีกแบบหนึ่งแล้วก็ถ้าเล่นแบบไม่ให้พระผลักมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมซึ่งถ้าลงรายละเอียดลึกเนี่ยเรื่องเสื้อเรื่องอาหารเรื่องอาวุธด้วยเนี่ยอันนี้ก็คงยาวเกินไปแต่ผมเอาแค่แบบวิธีการแพ้ชนะก่อนจริงๆเอาแค่นี้ก็เอาไปเล่นได้แล้วนะเพราะว่าหลักๆก็คือคุณเล่นตัว damage อะไรก็ได้ที่แบบคนปกติเขาเล่นกันอะอาวุธที่แบบ damage มันแรงๆแบบตุ้มเดียวตอนที่พระเขากระเด็นออกแล้วคุณสามารถฆ่า damage เขาได้แค่แค่นั้นเองครับ